ตัวบุหรี่เนี่ยมีสารพิษมากกว่า เจ็ดพัน ชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นนิโคติน สารทาร์ คาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ ที่เกิดจากการเผาไหม้ สารต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบได้นะคะ ต่อเส้นผมของเรา ส่วนในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ก็จะมีผลของตัวนิโคตินเหมือนกันที่ทำให้เส้นเลือดของเรามันหดตัว เลือดไปเลี้ยงบริเวณเส้นผมเนี่ยได้น้อยลง ทำให้ผมอ่อนแอไม่แข็งแรงขาดหลุดร่วงง่าย
การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลกระทบต่อเส้นผมจริงๆ
จริงๆแล้วผลกระทบของเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าดื่มในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีผลร้ายแรงเท่าไหร่ แต่ในคนที่ถ้าดื่มเยอะมากๆ ก็อาจจะทำให้ตัวหนังศีรษะเราเนี่ยกระตุ้นให้เกิด
และแบบนี้คนที่กำลังตัดสินใจจะปลูกผมเนี่ยเลิกสูบบุหรี่แล้วก็เลิกดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนานขนาดไหนครับ
ให้เลิกเลยจะดีกว่าค่ะ
จะมีวิธีไหนที่ช่วยฟื้นฟูเส้นผมหรือว่าจะมีวิตามินอะไรที่มันจะเข้ามาช่วยเสริมในส่วนนี้ได้บ้างไหมครับ
ในบุหรี่อะไรพวกนี้มักมีสารที่จะกระตุ้นเรื่องสารอนุมูลอิสระเนาะ ดังนั้นวิตามินซีก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ยังมีส่วนเป็นสารตั้งต้นของการสร้างคอลลาเจน คอลลาเจนก็คือจะเป็นโครงสร้างอย่างหนึ่งในเส้นผม ถ้าโครงสร้างข้างในมันแข็งแรงเนี่ย เส้นผมก็จะแข็งแรงขึ้นลดการหลุดร่วงได้เช่นกันค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ เอ ซี Tips and Talk นะครับรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพเส้นผมและความงามครับวันนี้เรามากับหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือบุหรี่แอลกอฮอล์กับการปลูกผมนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าถ้าเราสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะสามารถปลูกผมได้ไหมวันนี้เรามาหาคำตอบกันครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอแบมนะครับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับคุณหมอครับผลกระทบจากการสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
โดยเราเริ่มกันที่บุหรี่ก่อนละกันนะคะ ตัวบุหรี่เนี่ยจริงๆแล้วมันเนี่ยมีสารพิษเนี่ยมากกว่า เจ็ดพัน ชนิดเลยนะคะ แล้วก็สารที่หลักๆเนาะที่เขาพูดถึงกันก็จะมีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นนิโคตินนะคะ หรือว่าสารทาหรือว่าน้ำมันดินเนาะ หรือว่าพวกสารคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ ที่เกิดจากการเผาไหม้นะคะ ซึ่งสารต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบได้นะคะ ต่อเส้นผมของเราเนาะ นิโคตินเนี่ยก็จะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยมันมีการหดตัว
อืม
ซึ่งอาจจะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราเนี่ยมันไม่ดี ซึ่งอาจจะส่งผลในเรื่องของการที่เลือดไปเลี้ยงบริเวณเส้นผมเนี่ยได้น้อย ทำให้ผมของเรามีความอ่อนแอหรือว่าขาดร่วงง่ายเช่นกันค่ะ สำหรับตัวแอลกอฮอล์นะคะ จะส่งผลในเรื่องของเรียกว่าการเหมือนขาดสารอาหารนะคะ ตัวแอลกอฮอล์จะรบกวนทั้งเรื่องการดูดซึมสารอาหารด้วย อาจจะทำให้ขาดในเรื่องของพวกวิตามิน บี อ่า ตัว ซิงค์หรือว่าสังกะสีเนาะหรือว่าตัวธาตุเหล็กนะคะซึ่งวิตามินพวกนี้จะส่งผลในเรื่องของการเจริญเติบโตของตัวเส้นผมนะคะ
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งตัวแอลกอฮอล์จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดภาวะขาดน้ำได้นะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของหนังศีรษะที่มันมีความแห้งกระตุ้นให้เกิดรังแคง่ายมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นผลของในเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
แล้วแบบเนี้ยคนที่กำลังจะปลูกผมอยู่ ถ้าเขาเนี่ยยังสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์อยู่เนี่ยจะมีผลเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ใครที่ปลูกผมไปแล้วเนาะ แล้วก็ยังทั้งสูบบุหรี่ทั้งดื่มสุราเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราทำการปลูกผมไปเนี่ยผลลัพธ์ได้ไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลในเรื่องของการเจริญเติบโตของพวกเส้นผมด้วยนะคะ ทำให้เส้นผมที่เราปลูกไปเนี่ยมันขึ้นได้ช้า หรือว่ามันไม่แข็งแรง ปลูกไปแล้วก็มีโอกาสที่มันอาจจะหลุดร่วงได้ค่ะ
แล้วคนที่สูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำเนี่ยสามารถปลูกผมได้ไหมครับ
จริงๆแล้วก็สามารถทำได้นะคะ ในคนที่มีการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ยังสูบบุหรี่เนาะ แต่ว่าก็ต้องพูดกันกับคนไข้เนี่ยตามตรงว่าเรื่องผลลัพธ์ของคนไข้ที่ยังเรียกว่าดื่มหนักหรือว่าสูบหนักอยู่เนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะขึ้นกับพฤติกรรมของคนไข้ด้วยนะคะ ตัวบุหรี่เนาะยังมีผลในเรื่องของการสมานตัวของแผลด้วยนะคะ ถ้าเราปลูกไปแล้วเรายังสูบบุหรี่เยอะ อาจจะมีผลในเรื่องของอัตราการฟื้นฟูของแผลบริเวณนั้นด้วยค่ะ
และแบบนี้คนที่กำลังตัดสินใจจะปลูกผมเนี่ยควรเลิกสูบบุหรี่แล้วก็เลิกดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนานขนาดไหนครับ
ถ้าสมมุติว่าก่อนที่จะมาปลูกผมเนาะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือควรงดมาที่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ ก่อนที่จะมาปลูกผม และหลังปลูกเนี่ยก็ควรงดอย่างน้อย หนึ่ง เดือนนะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์มันเติบโตเต็มที่นะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือแนะนำว่าให้เลิกเลยจะดีกว่าค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนสงสัยว่าทำไมต้องเลิกบุหรี่ล่ะครับ เราแค่ลดลงเนี่ยมันก็เพียงพอ
หลังปลูกผมเนาะ การดูแลตัวเองเนี่ยสำคัญมากเหมือนกันนะคะ การงดบุหรี่เนี่ยหลังจากการปลูกผมก็เป็นเรื่องที่สำคัญ จริงๆไม่ใช่แค่การปลูกผมด้วยการทำศัลยกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนที่มีแผลนะ ก็จะแนะนำว่าเราควรจะไม่ควรสูบบุหรี่เนาะ
แล้วถ้าคนไข้เนี่ยหยุดสูบบุหรี่ไม่ได้แบบเลิกไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้ายังฝืนสูบต่อไปเนี่ยจะเป็นไงบ้างครับ
คนไข้เนี่ยก็อาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงในตรงจุดนั้นด้วยเนาะว่าผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราคาดหวังตามที่เราแบบแพลนกันไว้นะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบางทีกราฟมันไม่ติดเนาะหรือตรงนั้นมันยังแหว่งอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะต้องมีการมาปลูกผมซ้ำอีกรอบนึง ก็อาจจะต้องมีเรื่องเสียค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมเจ็บตัวใหม่อีกรอบ บางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มกันนะคะสำหรับคนไข้ที่บางทียังสูบต่อไปเนาะ
ถ้าเกิดว่าเลิกหรือว่าหยุดสูบบุหรี่ไม่ได้จริงๆเนี่ยเราจะมีวิธีการยังไงที่ช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยเติบโตได้บ้างครับ
เนื่องจากการเลิกทันทีเนาะบางทีอาจจะยากในสำหรับบางคนนะคะ แต่ก็จะมีวิธีที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงหนังศีรษะ หรือว่าช่วยฟื้นฟูเส้นผมให้มันมีความแข็งแรงขึ้น อันนี้ก็สามารถแบบทำเพิ่มเติมได้ค่ะในคนที่ค่อยๆระหว่างที่กำลังแบบลดบุหรี่ลงเนาะวิธีแรกที่อาจจะช่วยในเรื่องของการบำรุงเกี่ยวกับพวกเส้นผมเส้นขนและพวกนี้นะ ก็อาจจะเป็นในกลุ่มของ การรับประทานอาหารนะคะที่เหมาะสมอาจจะมีการทานพวกอาหารเสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ในกลุ่มวิตามิน บี หรือว่าตัวซิงค์ไบโอตินอะไรเงี้ยค่ะที่จะช่วยเสริมในเรื่องของสารอาหารนะคะที่จำเป็นในการเจริญเติบโตแล้วก็การฟื้นฟูของพวกเส้นผม อันนี้ก็พิจารณาทานร่วมด้วยได้ ดังนั้นเราก็อาจจะเสริมในจุดนี้ให้ร่างกายเรามันมีความสมดุลมากขึ้น สารอาหารที่เพียงพอมากขึ้นค่ะ
ถ้ามีการทำทรีทเมนต์หรือการบำรุงศีรษะด้วยวิธีอื่นๆ เช่น พี อาร์ พี หรือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมจะช่วยได้มากไหมครับ
การทำ พี อาร์ พี เนาะ พี อาร์ พี ก็คือจะเป็นการเอาเลือดของเรามาแล้วก็ไปปั่นแยกชั้นนะคะแล้วก็นำเกล็ดเลือดหรือตรงชั้นพลาสมาเนาะที่มีเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยกลับมาแล้วก็มาฉีดบริเวณหนังศีรษะนะคะ
อืม
ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเรียกว่าเหมือนกระตุ้นการเจริญเติบโตของตัวรากผมด้วยเนาะจากสารต่างๆที่อยู่ใน พี อาร์ พี นะคะ ก็จะมีผลในเรื่องของการช่วยฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมตัวเซลล์รากผมเพิ่มเลือดมาเลี้ยงบริเวณรากผมตัวนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ ในคนที่สูบบุหรี่แล้วที่บางทีเส้นเลือดมันมีการหดตัว เส้นเลือดมันทำงานได้ไม่ดีเนาะ ตัวนี้ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนโลหิตได้มากขึ้น กระตุ้นการสร้างหลอดเลือดใหม่ค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นการรักษาด้วยยานะคะ ในคนที่ผมร่วงผมบางจากกรรมพันธุ์ หรือว่ามีภาวะผมบางเนาะ อ่า ยาที่ใช้แล้วก็ได้รับการรับรองนะคะ ก็จะมียาในกลุ่มฟินาสเตอไรด์นะคะ แล้วก็กลุ่มไมนอกซิดิลเนาะ ฟินาสเตอไรด์เนี่ยก็จะเป็นยาที่ อ่า เรียกว่าออกฤทธิ์ต่อการกดฮอร์โมนนะคะ ตัว ดี เอช ที เนาะ ที่ส่งผลโดยตรงในเพศชายที่ทำให้เส้นผมเรามันเส้นลีบเล็กลง ส่วนยาในกลุ่มไมนอกซิดิลก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตด้วย แล้วก็กระตุ้นการงอกใหม่ของผมค่ะ
แล้วการใช้ยาช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมเนี่ยอยากรู้ว่ามันมีผลข้างเคียงยังไงบ้างครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ย อ่า ผลข้างเคียงนะคะ ที่คนไข้หลายๆคนเนี่ยกังวลเนาะ ในเรื่องของอย่างเช่น ฟินาสเตอไรด์กับเรื่องผลข้างเคียงที่อาจจะมีการเรื่องลดสมรรถภาพทางเพศหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วปริมาณยาที่เราเลือกใช้เนี่ยก็สำหรับการรักษาเรื่องผมจะมิลลิกรัมที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นผลข้างเคียงเนี่ยจะเกิดขึ้นค่อนข้างน้อยมากนะคะ มีได้แค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถ้าคนไข้เนี่ยเกิดภาวะนี้ขึ้นมาเนาะ ก็ถ้าหยุดยาเนี่ยผลข้างเคียงตัวเนี้ยก็จะหายไปนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นปกติได้ภายใน หนึ่ง เดือนค่ะ
สรุปก็คือถ้าเราไม่สามารถที่จะหยุดสูบบุหรี่ได้จริงๆ ก็สามารถที่จะใช้วิธีที่คุณหมอเนี่ยพูดมาทั้งหมดนำมาปรับใช้ได้ แล้วระหว่างบุหรี่มวนกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย อันไหนมันมีความแย่ต่อเส้นผมมากกว่ากันครับ
ทั้งสองตัวเนาะก็มีผลกระทบต่อเรื่องเส้นผมเหมือนกันนะคะ บุหรี่มวนเนี่ยจริงๆก็จะมีทั้งเรื่องของนิโคติน แล้วก็มีเรื่องของพวกสารทาหรือว่าสารคาร์บอนมอนอกไซด์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆที่เกิดจากการเผาไหม้เนาะ ตัวทาเนี่ยก็เป็นตัวที่มีผลด้วยเหมือนกัน ตัวทาหรือว่าน้ำมันดินตัวเนี้ยก็จะ ส่งผลกระทบต่อในเรื่องของเซลล์รากผมทำให้เซลล์รากผมเราเนี่ยมีความอ่อนแอไม่แข็งแรงตัวเนี้ยมีผลกระทบได้เหมือนกัน ส่วนในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะคะ แม้จะไม่มีเรื่องของทาแต่ว่าก็จะมีผลของตัวนิโคตินเหมือนกันที่ทำให้เรียกว่าเส้นเลือดของเรามันหดตัวเลือดไปเลี้ยงบริเวณเส้นผมเนี่ยได้น้อยลงทำให้ผมอ่อนแอไม่แข็งแรงขาดหลุดร่วงง่ายตัวนี้ก็มีผลเช่นกันค่ะ
แสดงว่าบุหรี่ไฟฟ้าต่อให้มันไม่มีสารทาก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดีต่อเส้นผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ บางคนหลายๆคนคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีความปลอดภัยเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วน่ะมันก็มีสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็อันตรายต่อสุขภาพเส้นผมเช่นกันค่ะ
คุณหมอครับหลายคนสงสัยว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลกระทบต่อเส้นผมจริงๆแล้วสมมุติว่าถ้าเราลดปริมาณการดื่มลงเนี่ยจะยังมีผลกระทบอยู่ไหมครับ
จริงๆแล้วผลกระทบของเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าดื่มในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีผลร้ายแรงเท่าไหร่ แต่ในคนที่ถ้าดื่มเยอะมากๆนะคะ บางทีเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะมีผลเรื่องของเส้นผมได้นะคะ หนึ่งก็คือในเรื่องของแอลกอฮอล์มันจะเป็นสารที่เรียกว่าเป็นเหมือนตัวขับปัสสาวะอย่างหนึ่งนะคะ ตัวแอลกอฮอล์ถ้าเราสังเกตคือเวลากินเยอะๆแล้วเราจะเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของร่างกายที่เป็นภาวะขาดน้ำได้นะคะ พอร่างกายเอ่ออยู่ในภาวะเหมือนขาดน้ำเนาะ ก็อาจจะทำให้ตัวหนังศีรษะเราเนี่ยเกิดความแห้ง แล้วก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดรังแคหรือพวกหนังศีรษะที่มันอักเสบได้ง่ายขึ้นนะคะ
คุณหมอครับหลังจากที่เราได้พูดคุยถึงเรื่องการสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์ที่มีผลกระทบต่อเส้นผมแล้วอยากทราบว่าจะมีวิธีไหนที่ช่วยฟื้นฟูเส้นผมหรือว่าจะมีวิตามินอะไรที่มันจะเข้ามาช่วยเสริมในส่วนนี้ได้บ้างไหมครับ
ตัวที่เราจะพูดกันตัวแรกก็คือวิตามิน บี นะคะ วิตามิน บี เนี่ยก็จะเอ่อมีหลายตัวเนาะ แต่ว่าที่เราเจอกันเยอะๆก็จะเป็น บี เจ็ด นะคะ ซึ่งรู้จักกันในชื่อว่าไบโอตินนะคะ ตัวนี้ก็จะมีผลที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูโครงสร้างเส้นผม แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของตัวเส้นผมเส้นขนด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับตัวต่อมานะคะ ก็วิตามินซีนะคะ ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่เราพูดไปว่าในสารอย่างเช่นในบุหรี่อะไรพวกนี้มักมีสารที่จะกระตุ้นเรื่องสารอนุมูลอิสระเนาะ ซึ่งทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะ ดังนั้นวิตามินซีก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของร่างกายนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของเป็นสารตั้งต้นของการสร้างคอลลาเจน คอลลาเจนก็คือจะเป็นโครงสร้างอย่างหนึ่งในเส้นผม ถ้าโครงสร้างข้างในมันแข็งแรงเนี่ย เส้นผมหรือว่าเส้นขนของเราเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นลดการหลุดร่วงได้เช่นกันค่ะ
แสดงว่าวิตามินซีเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการฟื้นฟูโครงสร้างของเส้นผมและทีนี้อยากรู้ว่านอกจากวิตามินซีเนี่ยยังมีแร่ธาตุอื่นๆที่ช่วยเสริมสร้างด้วยไหมครับ
ก็จะมีเหมือนกันเนาะในกลุ่ม อ่า ซิงค์ หรือว่าที่เรา เรียกว่าสังกะสีแล้วตัวนี้เนาะก็ตัวเนี้ยก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของ
อืม
ถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่ขาดตัวพวกซิงค์เนาะ ก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยมีความอ่อนแอ มีความเปราะง่ายมากขึ้นนะคะ ทำให้เส้นผมขาดหลุดร่วงได้ง่ายเนาะ ดังนั้นการเสริมในกลุ่มตัวซิงค์เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเส้นผมให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้น ลดการอักเสบของพวกเส้นผมค่ะ แล้วก็มันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายด้วยนะคะ ให้มีความสมดุลมากขึ้นค่ะ ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นในกลุ่ม อ่า โอเมก้าสามนะคะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นกรดไขมันอย่างหนึ่งนะคะ ตัวโอเมก้าสามเนี่ยจะถือว่าเป็นกรดไขมันจำเป็นต่อร่างกายนะคะ ตัวเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะ ของพวกรากผมหรือหนังศีรษะนะคะ แถมยังช่วยในเรื่องของการเหมือนปรับสมดุลของต่อมไขมันบนรากผม ทำให้เรียกว่าเส้นผมเรามีความชุ่มชื้นมากขึ้น มีความเงางาม แล้วก็ลดการอักเสบของตัวรากผมให้เส้นผมเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะค่ะ แล้วก็ในสารอาหารกลุ่มสุดท้ายก็คือตัวโปรตีนนะคะ เรียกว่าเส้นผมเราเนี่ยมันจะมีสารที่ชื่อว่าเคอราตินเนาะ ตัวเนี้ยจะเป็นถือว่าเป็นโปรตีนอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องผมเนี่ย บางทีถ้าสมมุติว่า ขาดสารอาหารทานพวกโปรตีนไม่เพียงพอ อย่างบางคนที่ออกกำลังกายหนักๆเนาะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดตัวโปรตีน บางทีอาจจะมีผลเรื่องพวกผมร่วงผมบางเป็นปัญหาได้ ดังนั้นการทานโปรตีนให้ถึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมเรื่องสารอาหารที่ช่วยบำรุงเส้นผมเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าการที่เราเนี่ยเลือกที่จะรับประทานอาหารที่ดีแล้วก็มีประโยชน์เนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างให้ผมเราเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจถึงผลกระทบจากบุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์ที่มีต่อเส้นผมนะครับรวมถึงการฟื้นฟูแล้วก็ดูแลเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารเสริมหรือว่าวิตามินต่างๆที่ช่วยกระตุ้นแล้วก็เสริมสร้างให้เส้นผมเนี่ยมีสุขภาพแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นครับ
สำหรับวันนี้ก็หวังว่าข้อมูลที่เราได้แชร์ไปนะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้มากขึ้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพเส้นผมนะคะ โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงแล้วก็การจำกัดการสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ